สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนในรายวิชาสังคมศึกษา เรื่องวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันแรกที่เราต้องเรียนนะครับ คือวันมาฆบูชา วันมาฆบูชา เป็นการบูชาในวันเพ็ญเดือนสาม ซึ่งตรงกับขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม แต่ถ้าปีใดมีเดือนอธิกมาสก็คือมีเดือนแปดสองครั้ง ก็จะเลื่อนเป็นสิบห้าค่ำเดือนสี่ ความสำคัญของวันมาฆบูชา เป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์แก่พระสงฆ์สาวกเป็นครั้งแรก ณ เวฬุวันวิหาร กรุงราชคฤห์ เพื่อให้พระสงฆ์นำไปประพฤติปฏิบัติ เพื่อจะยังพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป โอวาทปาติโมกข์ โอวาทปาติโมกข์คือหัวใจของพระพุทธศาสนา มีอยู่สามประการดังนี้ หนึ่ง สัพพปาปัสสะอะกะระนัง การไม่ทำความชั่วทั้งปวง สอง กุศลสูปสัมปทา การบำเพ็ญแต่ความดี สาม สจิตตปริโยทัปปนัง การทำจิตของตนให้ผ่องใส จตุรงคสันนิบาต จตุรงคสันนิบาตคือเหตุการณ์พิเศษที่เกิดขึ้นพร้อมกันสี่ประการในวันนี้ หนึ่ง พระสงฆ์จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป มาประชุมพร้อมกันโดยมิได้นัดหมาย สอง พระภิกษุสงฆ์เหล่านี้ ล้วนเป็นการอุปสมบทแบบเอหิภิกขุอุปสัมปทา ก็คือเป็นการบวชที่พระพุทธเจ้า อุปสมบทให้โดยตรง ปัจจุบันไม่มีแล้ว สาม พระภิกษุสงฆ์ทุกองค์ที่มาประชุมในครั้งนี้ ล้วนแต่เป็นผู้บรรลุพระอรหันต์ทั้งสิ้น สี่ เป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวง เสวยมาฆฤกษ์ ข้อพึงปฏิบัติสำหรับชาวพุทธ ทำบุญใส่บาตรไปวัดเพื่อปฏิบัติธรรม และฟังธรรมเทศนา ไปเวียนเทียนที่วัด วันต่อไปคือวันวิสาขบูชา ก็คือการบูชาในวันเพ็ญเดือนวิสาขะ เดือนวิสาขะในที่นี้คือเดือนหก ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหก เป็นวันคล้ายวันประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพาน ในเวรเดียวกันของพระพุทธเจ้า แต่คนละปี เป็นวันสำคัญสากลโลก ซึ่งชาวพุทธทั่วโลกได้จัดการเฉลิมฉลอง ในวันนี้ สิ่งที่ชาวพุทธควรปฏิบัติ ก็คือการทำบุญตักบาตร การเวียนเทียน สำหรับวันสำคัญในวันนี้ นักเรียนควรที่จะรู้สถานที่สำคัญ สี่ สถานที่ หรือที่เราเรียกว่าสังเวชนียสถาน สี่ ตำบล สถานที่แรกคือสถานที่ประสูติ ซึ่งเราเรียกว่าลุมมินเดหรือลุมพินี ปัจจุบันอยู่เขต ประเทศเนปาล ซึ่งตั้งอยู่ทางทิศเหนือของประเทศอินเดีย ตั้งอยู่ชายฝั่ง ชายแดนอินเดียเนปาลประมาณ สามสิบสอง กิโลเมตร สถานที่ต่อไปคือสถานที่ตรัสรู้ คนไทยนิยมเรียกว่าพุทธคยา นะครับ หรือโพธคยา คือเมือง อที่ตั้ง อยู่ที่เมืองคยา แคว้นมคธ ตำบลอุรุเวลาเสนานิคม มีเมืองราชคฤห์เป็นเมืองหลวง ปัจจุบันสถานที่ตรัสรู้นี้เรียกตำบลพุทธคยา ขึ้นอยู่กับจังหวัดคยา ห่างจากจังหวัดคยา สิบสอง กิโลเมตร ลัดพิหาร สถานที่แสดงธรรมเทศนา ที่เราเรียกว่าสารนาถ สถานที่แสดงปฐมเทศนา หรือสถานที่พระตถาคตเจ้ายังทรง พระอนุตตรธรรมจักร เป็นสถานที่อยู่ในป่า อิสิปตนมฤคทายวัน ใกล้เมืองพาราณสี ปัจจุบันเรียกสารนาถ สถานที่ดับขันปรินิพพาน หรือที่เราเรียกว่ากุสินารา สถานที่นิพพาน ที่พุทธประวัติระบุว่า สารวโนทยาน เมืองกุสินารา ปัจจุบันมีสถูปและวิหารเป็นเอกเป็นสัญลักษณ์ เป็นอุทยานที่ได้รับการรักษาจากทางอินเดียเป็นอย่างดี มีต้นสาละและต้นไม้อื่นปลูกอยู่ทั่วไป วันสำคัญต่อไปคือ วันอาสาฬหบูชา หรือนักเรียนจะอ่านว่า วันอาสาฬหบูชาก็ได้นะครับ เป็นการบูชา ในวันเพ็ญเดือน อาสาฬหะ หรือเดือนแปด ความสำคัญก็คือเพื่อระลึกถึงเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้น ในศาสนาพุทธสามประการ หนึ่ง เป็นวันที่ประกาศศาสนาครั้งแรก มีการแสดงปฐมเทศนาที่เรียกว่า ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ซึ่งเป็นสัจธรรม ที่ พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณทรงตรัสรู้ สอง เป็นวันที่เกิดพระรัตนตรัยครบสามองค์ ก็คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ เป็นวันที่พระโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรม หลังจากฟังปฐมเทศนาจบ ข้อพึงปฏิบัติสำหรับชาวพุทธก็คือตักบาตรทำบุญ และเวียนเทียน วันสำคัญต่อไป วันอัฐมีบูชา เป็นวันถวายพระเพลิงพระสรีระของพระพุทธเจ้าที่เมืองกุสินารา ซึ่งตกตรงกับวันแรมแปดค่ำเดือนหก หลังจาก พระพุทธเจ้าปรินิพพานเจ็ดวัน หลักธรรมที่เกี่ยวข้องในวันอัฐมีบูชา ก็คือหนึ่งหลักไตรลักษณ์ ก็คืออนิจจังคือความไม่เที่ยงความไม่คงที่ เป็นภาวะที่เกิดขึ้นและเสื่อมสลายไป สองทุกขังก็คือความทุกข์ เป็นภาวะบีบคั้นที่ถูกบังคับด้วยการเกิดขึ้นแล้ว สลายไปเพราะปัจจัยแห่งการปรุงแต่ง สามอนัตตา ก็คือภาวะความไม่มีตัวตน ที่เที่ยงแท้แน่นอน กิจกรรมที่ปฏิบัติ ก็เช่นเดียวกับวันอาสาฬหบูชา เป็นกิจกรรมที่ปฏิบัติ เช่นทำบุญตักบาตรรักษาศีล ฟังธรรมเทศนาและสวดมนต์ วันต่อไปก็คือวันเข้าพรรษา วันเข้าพรรษาคือวันที่พระสงฆ์ อยู่จำพรรษา ตลอดฤดูฝนเป็นระยะเวลาสามเดือน ตามพระธรรมวินัยซึ่งบัญญัติไว้ห้ามไปค้างคืนที่อื่น สาเหตุที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้จำพรรษาณสถานที่ใดตลอดสามเดือนแก่พระสงฆ์นั้น ก็เพื่อให้พระสงฆ์หยุดพัก จากการจาริกการเผยแผ่ศาสนาไปยังสถานที่ต่างๆ ที่จะเป็นไปด้วยความยากลำบากในช่วงฤดูฝน กิจกรรมวันเข้าพรรษา ก็คือ หนึ่ง การทำเทียนจำนำพรรษา ถวายเทียนพรรษา ร่วมกิจกรรมถวายพระอาบน้ำฝน จตุปัจจัยแก่พระภิกษุสามเณร ร่วมทำบุญตักบาตรฟังธรรมเทศนา การรักษาอุโบสถศีล อธิษฐาน งดเว้นอบายมุขต่างๆ วันออกพรรษา วันออกพรรษาคือวันสิ้นสุดระยะการจำพรรษา หรือออกจากการอยู่ประจำในฤดูฝน ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด วันมหาปวารณา วันออกพรรษานี้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวันมหาปวารณา คำว่าปวารณาแปลว่าอนุญาตหรือยอมให้ เป็นวันที่เปิดโอกาสให้พระภิกษุสงฆ์ที่อยู่ร่วมกันได้ตักเตือนกัน กิจที่ชาวบ้านมักจะกระทำก็คือ การทำบุญตักบาตร จัดดอกไม้ธูปเทียน การบูชา และการฟังธรรมเทศนา การร่วมกุศลกรรม เช่นการตักบาตรเทโว ซึ่งในวันนี้จะเป็นเรียกวันหนึ่งว่าวันเปิดโลก ก็คือมนุษย์ สวรรค์และนรก จะได้ฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันต่อไปคือวันธรรมสวนะ หรือวันฟังธรรม กำหนดทางจันทรคติก็จะมีอยู่สี่วัน ก็คือวันขึ้นแปดค่ำ วันขึ้นสิบห้าค่ำ วันแรมแปดค่ำ และวันแรมสิบห้าค่ำ หากเดือนใดเป็นเดือนขาด ถือเอาวันแรมสิบสี่ค่ำ